สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะ ออกมาเดินเล่นทุกคน ออกมาเดินเล่นทุกคน เนาะทุกคน ขออนุญาตพูดไทยก็อีตกลาวตกบ้านเจ้าของคือเก่าเนาะทุกคน วันนี้อากาศดีก็สิออกมาหาเดินเล่น เมื่อวานนี้อยู่ในบ้านอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง อากาศมันร้อน เมื่อวานนี้อยู่ในบ้านทุกคน อากาศมันร้อนเนาะ เมื่อวานนี้ก็เลยอารมณ์ขึ้นทุกคน <laughs> อารมณ์ขึ้น อยู่บ้านอากาศมันร้อนอารมณ์ขึ้น บ่รู้จักหงุดหงิดอะไรเนาะ สามีไปทำงานกลับมาตอนเที่ยง มากินข้าว ว่าอีตื่นมาทำกับข้าวทุกคน ตอนเที่ยงเนาะ อีตื่นมาทำกับข้าวทุกวัน แต่บ่รู้ว่าเป็นอะไรเผลอหลับไปทุกคน สามีกลับมา ตื่นพอดีก็ตกกระใจเนาะ ตื่นขึ้นมา สามีก็เลยบอกสามีบอกว่า เอ้า ฉันนอนหลับไป งั้นว่า นอนหลับไป เลยบ่ได้ทำกับข้าว แล้วทีนี้สามีก็เลยทำแบบงอนๆเนาะทุกคน <laughs> ทำแบบงอนๆก็บ่ได้งอนหลายดอก <laughs> ทีนี้ก็เลยโมโหทุกคน โมโหคัก คนมันนอนตื่นใหม่ๆเนาะทุกคน มันเผลอหลับไปเนาะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ปกติแล้วอีตื่นขึ้นมาทำกับข้าวทุกวันอยู่ตอนเที่ยงเนาะ ช่วงนี้กะมันติดโควิดติดอะไรเนาะทุกคน กะกักตัวอยู่บ้าน ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร พอสามีงอนทุกคนเอ้ย แค่นั้นละ อารมณ์ขึ้นทุกคนเอ้ย อารมณ์ขึ้นคัก แบบบ่รู้อะ คือด่าเขาทุกอย่างเลยทุกคน ด่าเขาเนาะ ด่าสามีทุกอย่างเลยทุกคน ด่าแบบแรงๆเลย จักไปเอาคำด่ามาจากไหนกะบ่รู้ว่าจักไปโกรธอะไรมา จักไปกินอะไรมาเนาะทุกคน <laughs> ด่าอย่างเดียว ใส่อย่างเดียว จนสามีงงแหม เขาก็ถามว่า เขาไปทำอะไรผิด เขาบอก แค่เขาแบบว่าทำแบบคือจิบ่พอใจเนาะ ที่เราบ่ได้ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวอะ แบบยังไง คนมันตื่นใหม่ มันรู้สึกหงุดหงิดเนาะทุกคน ก็บ่รู้คือกัน คือเห็นกิริยาเขาแค่นั้นแหละทุกคน แบบสูนทุกคนเอ้ย สูนคัก โมโหคัก โมโหคักๆ โอ้ย ด่าเขาสารพัดทุกคนเลย ใครเป็นบ่ หรือว่ามันเป็นเพราะอะไร <laughs> เป็นเพราะวัยทองบ่ทุกคนเนาะ โอ้ย ตื่นขึ้นมา ตายตาย ด่าเขาจนว่าบ่มีตรงดี ทุกคนเอ้ย บ่อยากเล่าให้ฟังว่าด่าเขาอะไรเด้งเนาะ ด่าเขา เพราะเป็นว่าเขาบ่มีลูกบ่มีพ่อมีแม่ทุกคนเอ้ย ด่าคักด่าแน่เนาะ ชีวิตครอบครัวบางทีก็ มันก็มีเด้งอะเนาะ ลิ้นกระทบฟันเนาะทุกคน จะให้มันดีไปทุกอย่างมันก็ บางทีอารมณ์คนเนาะทุกคน บ่มีใครมาทำอะไรให้ดอก แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันโมโหขึ้นมาซื่อๆนี่ทุกคน ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอะไรเนาะ ใครเคยเป็นคือกันบ่ทุกคน อยู่ๆก็เครียด อยู่ๆก็มีเรื่องนิดเดียวก็คือ ด่าเขาแล้วร้องไห้พร้อมเด้ทุกคน ร้องห่มร้องไห้ น้ำตาไหล เขาก็บอกว่าเขาไปทำอะไรผิด เขาบอกว่า สามีก็ถามเนาะ สามีก็ถามบอกว่า เขาไปทำอะไรให้ งั้นว่า เสียงรถดังหน่อยนึงทุกคน ก็บอกว่า ออกแบบว่าคำหยาบๆเลยเนาะ เขาถามดีๆ ก็ด่าเข้าไปเด้ ยังบ่รู้หรือว่ามาทำอะไรให้ อะไรอย่างงี้นะ ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้ อะไรอย่างงี้เนาะ แบบพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ที่ทำนิสัยแบบนี้ไปทำอยู่บ้าน ไปทำอยู่กับพ่อแม่เธอเด้อ อะไรอย่างงี้เนาะ อย่ามาทำอยู่นี่ แต่บ่แม่นเสียงดีแบบนี้เด้ทุกคนเอ้ย ตะโกนใส่เขา จักไปกินอะไรมา ก็ยังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตคนเราบางทีเนาะ พอตื่นมาวันหลังเนาะ ก็ตื่นวันหลังมาก็มาทำกับข้าว แล้วสามีก็ถามบอกว่า เป็นยังไง งั้นว่า ดีขึ้นยัง ก็ยิ้มเนาะ ที่เขามาทักเนาะ ก็ยิ้ม แล้วก็ทำกับข้าวให้เขากิน แล้วเขาก็บ่ได้ว่าอะไร เมื่อวานนี้เขาก็ถามบอกว่า เมื่อวานนี้เป็นอะไร ก็เลยบอกว่าบ่เป็นไรดอก ก็เลยถามเขาว่า กับข้าวแซ่บบ่ งั้นว่า กับข้าวอร่อยไหม เขาก็บอกว่าอร่อย แถมยังจิกัดเขาน้อยๆอีกเด้ทุกคน บ่ต้องมาทำเสียง บ่ต้องมาแกล้งชมว่าอร่อยดอกงั้น บ่ต้องมาทำปากหวานเลยงั้นว่าทุกคนเอ้ย ผัวเมียเนาะ โอ้ย ชีวิตผัวเมียเลยเหี่ยใจเนาะทุกคน บางทีก็งงเจ้าของคือกันว่า มันเรื่องแบบน้อยๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะทุกคน กลับมานึกถึงว่า อ้าว ไปด่าเขา ด่าเขา ซี้หน้าด่าซะแม่ทุกคนเอ้ย ซี้หน้าด่าเขา ด่าจนอะไรอะไรที่คำบ่ดีเอาออกมาด่าเขาเบิดทุกคน <laughs> จักคิดได้ไงว่าเอามาด่าเขาเนาะ โอ้ย งึดเจ้าของหลาย ด่า แต่เขาก็บ่ได้ว่าอะไรหรอก เพราะว่าบ่เคยเป็นนิสัยแบบนี้เนาะ เขาก็จะรู้ แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล น้ำตาไหลคักแท้ทุกคนเลย ร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้สึกว่ามันปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นจนว่าเจ้าของสิบ่สำบายเองแหมทุกคน อาการแบบนี้จักก็เป็นโรคอะไรเนาะ วันนี้ก็เลยออกมาเดินเล่นทุกคนเนาะ ได้ระบายให้ทุกคนฟัง รับไปเด้อทุกคน ใครเป็นคือกันเด้อกะคอมเมนต์คุยกันได้ทุกคน <laughs> ใครเป็นคืออันพี่มินยายมินเนาะ คอมเมนต์คุยกันได้เด้อทุกคนเอ้ย มันบ่ได้ตั้งตัวว่าเจ้าของสิไปโมโหขนาดนั้นเนาะทุกคน โอ้ยเนาะ ทั้งร้องไห้ทั้งซี้หน้าด่าเขา จะเข้าไปทำอะไรให้ แค่ก็ทำแบบว่าบ่พอใจเนาะ นิดเดียวทุกคนเอ้ย ยกมาด่าเบิดทุกคน <laughs> ยก โอ้ย จักสิว่าไงเนาะ บ่อยากพูดคำนั่นเนาะทุกคน เสียงรถก็อีดังเด้อเนาะทุกคนเลย ออกมาเดินเล่นเนาะ อากาศมันดี เผื่อได้อะไรมันจะดีๆเด้อเนาะ <laughs> มาหายใจแบบข้างนอกเนาะ มันอยู่ในบ้านมานานแล้วทุกคน ตั้งแต่โควิดมากักตัวอยู่บ้าน งานก็ได้ทำน้อยเนาะ แล้วทีนี้ก็อึดอัด หรือว่าเป็นเพราะอะไรเราก็บ่รู้เนาะ เราบ่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร แค่เรื่องนิดเดียวทุกคน แค่เรื่องนิดเดียว คิดเอง ด่าเขาเอง แล้วก็ร้องไห้เองทุกคน <laughs> ด่าเขาเอง คิดเอง แล้วก็ร้องไห้เองทุกคนเลย โอ้ย พอมาคิดได้ก็สงสารเขาเนาะ คิดว่า เออ จักไปด่าอะไรเขาเนาะ ขนาดนั้นเนาะ แต่ดีที่สามีเขาบ่ถืออะไรเนาะ เขายังถามว่าเป็นยังไง ดีขึ้นบ่ ยังมีการมาถามอีกเด้ทุกคนเอ้ย <laughs> ดีเขาบ่สอยเอาเนาะทุกคน ตาย ตาย ตายเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ก็บ่มีอะไรหลายหรอก มาเดินเล่นแล้วก็เล่าสู่กันฟังเนาะ บางทีเนาะ อีกมุมหนึ่งของชีวิตครอบครัวเนาะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ยากเนาะ <laughs> มันยากเนาะทุกคน เรื่องบ่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องเนาะ เรื่องบ่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง คิดเองร้องไห้เองด่าเขาเองเนาะทั้งที่เขาก็บ่มีอะไรดอก เขาบ่ได้ถือบ่ได้สาอะไรดอก เนาะทุกคน กะ ชีวิตครอบครัวก็ต้องดูแลกันเนาะทุกคน ก็อย่าเป็นคือยายมิ้นเด้อใครเป็นก็คอมเมนต์มาคุยกันนึงเด้อทุกคนเลย โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว คลิปนี้ลาแค่นี้เนาะทุกคน สวัสดีค่ะ